มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ เมื่อวานได้ QSY ห้าสองสองศูนย์นะฮะแล้วก็วันก่อนได้ ซี เอส อาร์ แต่วันนี้ไม่รู้จะได้ ซี เอส อาร์ หรือว่า QSY นะฮะ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ จะไปถ่ายฟากนู้นซะหน่อยนะฮะ ก็ไปไม่ได้นะเพราะว่าไอ้หมาตัวนี้นะ <laughs> มันชอบตามไปนะกลัวรถไฟชนมันนะเลยต้องยืนถ่ายด้านนี้นะฮะ มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ ดูแล้วน่าจะเป็น QSY นะครับ แต่ยังไม่รู้หมายเลขอะไรนะฮะ หน้าดำเลยนะฮะ ใช้งานหนักครับ ไม่ค่อยได้หยุดพักนะฮะ ยาวอยู่นะครับวันนี้ขบวนตองห้า โอ้คันนี้หน้าดำมากนะ QSY วันนี้ก็ QSY ห้าสองสองศูนย์นะฮะ เอ๊ะเมื่อวานใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดู คลิปเมื่อวานนะ แต่เมื่อวานก็คล้ายๆห้าสองสองศูนย์นะฮะ โอ้วันนี้ยาวมากนะตองห้า ยาวจริงๆครับ